ภารกิจแม่บ้านวันหยุดวันนี้ก็คือล้างพัดลม ถ้าเราไม่มีธุระไปไหนนะคะ ทุกๆวันหยุดเราจะมีกิจกรรมในบ้านทำตลอด เราเป็นคนขี้เกียจย้ายพัดลมค่ะ ก็เลยติดพัดลมทุกห้อง วันนี้ก็เลยล้างทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ โชคดีที่ข้างบ้านเรามีโซนซักล้าง เวลาล้างก็คือเต็มที่ไปเลย เริ่มเหนื่อยแล้วขอพักกินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เหยือกกรองน้ำ Philips ตัวนี้มีที่มาค่ะ จริงๆ บ้านเรามีเครื่องกรองน้ำนะคะ แต่ว่ามีครั้งหนึ่งไฟดับเครื่องกรองน้ำก็ใช้ไม่ได้ เราก็เลยไปหาซื้อเหยือกกรองน้ำมาสำรอง เผื่อว่าไฟดับอีกเราก็จะได้ไม่ต้องขาดน้ำ น้องมีระบบกรองน้ำ Micro X Clean กรองได้ถึง ศูนย์จุดห้า ไมครอน หนึ่งไส้กรองสามารถกรองน้ำได้ถึง ศูนย์จุดสาม ลิตร แถมยังสามารถกำจัดตะกอนตะกั่วตะกัน ลดสารไมโครพลาสติกและปูนขาวปราศจากกลิ่นสีและคลอรีนตกค้างได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้น้องมาก็ล้างก่อนนะคะ หนึ่งครั้งใส่น้ำให้เต็ม ใส่ไส้กรองลงไปให้น้ำมันเป็นบุ๋มบุ๋มขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นก็เททิ้งหนึ่งรอบ
ค่ะ
น้องมีน้ำหนักเบามาก สะดวกทั้งการใช้งานแล้วก็การเปลี่ยนไส้กรอง วัสดุทำมาจาก เอ บี เอส ทนทานที่สุด แถมยังมีจอดิจิตอลแสดงอายุการใช้งานของไส้กรองด้วยค่ะ กินน้ำเสร็จแล้วก็ไปล้างพัดลมต่อค่ะ ใช้สบู่ล้างเรียบร้อยแล้วก็ใช้น้ำเปล่าราดอีกทีนึง ศาลาพักใจบ้านเรานี่ทำหน้าที่ได้ดีมาก นอกจากกินชาบูปิ้งย่างเนื้อกระทะแล้วยังตากพัดลมตากผ้าเช็ดเท้าได้ทุกอย่างจริงๆ อุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ต้องตากให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แห้งเดี๋ยวพัดลมจะขึ้นสนิมค่ะ วันนี้แดดดีดีไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ล้างพื้นไปเลย แล้วก็ซักผ้าเช็ดเท้าผ้ากันเปื้อนด้วยค่ะ ตากเสร็จเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้น เสร็จแล้วก็ไปดื่มน้ำอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่จะไปอาบน้ำแล้วก็ไปหาอะไรกิน สามารถสั่งซื้อเหยือกกรองน้ำ Philips Water รุ่น เอ ดับเบิลยู พี สองเก้าสี่หนึ่ง ดับเบิลยู เอช ที ผ่าน Facebook Philips Water สำหรับ Shopee และ Lazada เดี๋ยวเราแปะลิงก์หน้าโปรไฟล์นะ